แจกสูตรชามะนาวชงเหยือกแบบรินขาย สูตรนี้จะได้น้ำชา หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครอยากทำมากกว่านี้ให้คูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ประหยัดต้นทุน คำนวณต้นทุนให้ท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ใช้ชาแดง ห้าสิบ กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งพี่เจเทียบเป็นช้อนกินข้าวให้ได้ เจ็ด ช้อนค่ะ ตักใส่เข้าไปเลย ใส่ลงไปในถุงกรอง ถุงกรองให้ลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานทุกครั้งเพื่อความสะอาดค่ะ เติมน้ำร้อนลงไป หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร ตอนที่เราเทน้ำร้อนให้เราวนมือเป็นวงกลม ให้น้ำร้อนสัมผัสกับใบชาให้ทั่วๆค่ะ เราแช่ชาไว้ สิบ นาทีให้ใบชากินน้ำแล้วก็ละลายน้ำชาออกมา เมื่อครบเวลาแล้วใช้ช้อนช่วยคนเบาๆให้ชาละลาย เทน้ำชาผ่านถุงกรองกลับไปมา สามถึงสี่ รอบค่ะ ปล่อยให้ชาไหลผ่านถุงกรองเบาๆเลยค่ะ ห้ามบีบหรือคั้นถุงกรองเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้ชาฝาดค่ะ คนที่ชอบกินชามะนาวจะไม่ชอบกินชารสฝาดค่ะ ตักน้ำตาลทรายลงไป สองร้อยยี่สิบ กรัม ปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณน้ำตาล เทียบเป็นช้อนกินข้าวให้ได้ สิบห้า ช้อนค่ะ ให้เราใส่น้ำตาลตอนที่น้ำชายังร้อนจะทำให้ละลายง่าย คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ แป๊บเดียว เติมผงมะนาว ยี่สิบห้า กรัม ปรับเพิ่มลดความเปรี้ยวได้ที่ปริมาณผงมะนาวค่ะ เทียบเป็นช้อนกินข้าวให้ได้ สาม ช้อนค่ะ การที่เราใช้ผงมะนาวจะมีข้อดีคือ หนึ่ง ประหยัดต้นทุนในฤดูที่มะนาวแพง และรสชาติคงที่เวลาเราทำทุกครั้งค่ะ คนให้ละลายค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยจะทำให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ รอให้น้ำชาเย็น แล้วเราก็เติมมะนาวฝานลงไป สอง ชิ้นค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นมะนาว จะทำให้น่ากินมากขึ้น ใส่ สอง ชิ้นก็พอค่ะ เพราะว่าใส่มากกว่านี้จะขม เราจะได้น้ำชามะนาวทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ต้นทุนเฉพาะน้ำพี่เจคำนวณให้แล้ว ยี่สิบเก้า บาทค่ะ รินใส่แก้วขายแก้ว ยี่สิบสอง ออนได้ ห้า แก้ว แก้ว สิบหก ออนได้ หก แก้ว แก้ว สิบสอง ออนได้ สิบเอ็ด แก้วค่ะ การตกแต่งด้วยมะนาวด้านบนจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้ค่ะ ถ้าเราตกแต่งก็จะทำให้ดูน่ากินขึ้นแล้วก็ขายได้ในราคาแพงขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ